ฮัลโหล ได้ยินไหมครับ
ใช่หรือเปล่า
คอร์ดมันไม่ใช่อ่ะ
อะไรนะ
ไม่คอร์ดในนี้มันไม่ใช่
พี่บอยพูดอะไรอ่ะ
ไป ทำไมมีใคร จำไม่ได้เหรอ
ใช่เราจำเรื่องไม่ได้
<laughs> จบเลยจำเนื้อไม่ได้เอาที่โนจำได้อะเอาเพลงที่โนจำเนื้อได้
จริงๆแล้วโน เพราะว่าปกติโนร้องเกะใช่ไหม
ใช่
แล้วก็จะมีเสียงแบบคอโนก็เลยร้องตามอันนี้เป็นความลับของโนค่ะ ตลอดมา
อ๋อ อย่างนี้คือพี่ต้องร้องด้วยใช่ไหมเนี่ย
โนร้องตามมาตลอด ใช่แต่ปัญหาคือโนไม่ได้ยินเสียงพี่บอยไง
นั่นไง
พี่บอยต้องตะโกนแล้วแหละพี่บอยลองตะโกนดิ
ฮัลโหล ได้ยินไหมครับ
พี่บอยอย่าใส่อารมณ์
กลัวโนไม่ได้ยิน